<laughs>
<laughs>
เข้ามายังไงไอ้เหี้ย
เดี๋ยวแต่งตัวแป๊บ คือด้วยความที่มันเป็นเกาะนะเราก็จะแต่งตัวให้มันแบบธีมแบบเกาะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อจ้าจ้า กูใส่ชุดสีชมพูมาเลยจบจบ
ชุด ด้วยความที่ว่ามันเป็นเกาะใช่ไหมล่ะ
ก็เลยใส่ชุดนักเรียนมา
ผมเอาสีอะไร
ว่าสีขาวผู้ชายสีขาว
สีขาวเหรอเฮ้ยกูกำลังเอาสีขาวพอดีเลยพอมึงบอกสีขาวมันกูไม่เอาละ มาแล้วโว้
ตัวเหี้ยเลย
ย โอ้ย
โอ้ เข้ากับป่ามาก
ก็บอกแล้วว่าเกาะ <laughs> เฮ้ย นี่มันอาจารย์แดงนี่ฮะตอนนี้เราติดเกาะอยู่กับอาจารย์แดงฮะอ๋อหอ เยี่ยมไปเลยตัดไม้ก่อน
อาจารย์แดงแล้วไหนขอดูหน้าหน่อยดิ โอ้ว่ากูบอกเป็นอาจารย์แดงไอ้สัส
ไม่เหมือนตรงไหนเอาปากกามาวงไอ้เหี้ยชุดสีแดงด้วย
<laughs>
<laughs> ผมขาวใส่แว่นไอ้สัตว์ไม่อาจารย์แดงตรงไหนหรอ
แหม
แต่ยังไม่ได้อัพ
นี่นี่นี่เบอร์รี่เบอร์รี่นี่นี่ เบอร์รี่ดิไม่ต้องไปเขายงเขาใหญ่ที่อะไรดอกสัสสตรอเบอรี่นี่หน้าบ้านกูก็มี
ไปอาจารย์แดงได้เวลาแล้วครับ
อาจารย์แดงบอก
มาเนี่ยมึงเห็นทางนี้ไหมมึงเห็นทางนี้ปะ
โอ้ยเฮียแหลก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  คือเกมภาพกากขนาดนี้ก็ยังแหลกอยู่อะ
ระดับนี้ RTX 9090
แล้วกูถามมึงอะ อุ้ยเจ๊เจ๊มึงมาดูดิ นี่นี่นี่มันใส่แว่นเนี่ย
เอ้ย
กระตุยเฮ้ยพูดคุยได้ด้วย
กระตุยใส่แว่น
ฟูดฟิตฟูดฟิต
คือกระต่ายหายใจไม่ออก หรืออะไร
กระต่ายเป็นภูมิแพ้หรือเปล่า
เจอมานี่ดิ นี่มาคุยกับผู้ว่านี่มึงอยู่ไหนวะ
ไหนมึงอยู่ไหนอะ
ตามวิ่งตามกันแท้ๆคือยังหลงอีกเหรอเนี่ยมึงเนี่ยเห็นไหมถึงเวลาแล้วมึงวิ่งแยกกูตลอดเลยเนี่ยแล้วมึงจะไม่หลงได้ยังไงอ่ะเนี่ยมาคุยกับผู้ว่าเนี่ยเห็นไหมเนี่ยอาจารย์ปรีชาคุยกับ
ก็มันตื่นเต้นนะ เอาล่ะคุณมาที่นี่เพื่อชมนิทรรศการการจัดแสดงตรายางของเราใช่ไหมไม่สิเดี๋ยวนะฉันขอเดาว่าคุณคงเคยทำงานคร่ำเครียดบนแผ่นดินใหญ่
ใช่แล้วความเครียดมากเลย
แล้วมันทำให้คุณรู้สึกว่างเปล่าในใจคุณเคยลาออกจากงานมาที่นี่และซื้อบ้านของตาเฒ่าเจฟฟรีย์ โอ้ น่าแปลกใจจริงๆพ่อแม่ของคุณคงช็อกกันน่าดูแต่ฉันไม่มีสิทธิ์ตัดสินอะไรได้ฉันเองก็ประทับตาในเอกสารเพื่อประทังชีวิตเหมือนกัน
กูก็กั้นหายใจตามมึง
ยังไงก็ตามคุณสงสัยใช่ไหมว่าเกาะนี้ดีกว่าที่เก่าของคุณหรือเปล่าใช่ไหมคำตอบคือซื้อใบอนุญาตประกอบ อาชีพสิสหาย ต้องซื้อแหละแล้วคุณพร้อมหรือยังที่จะยอมแลกความหวังนิดหน่อยเพื่อเพิ่มโอกาสชีวิตที่ดีไว้ ไม่ต้องตอบหรอกฉันรู้คุณพร้อมเลือกให้ดี
โอ้โห
อ๋อนี่ไงให้เราเลือกอาชีพอะ
มี <coughs> สำหรับมือใหม่เขาบอกว่า ประมงหรือไม่ก็นักโบราณคดี
ไอสัตว์นักโบราณนักโบราณ นักโบราณคดีความยากสามกะโหลกเลยนะเว้ย เอางี้มึงฟัง
เออ
พ่อครัวระดับความยากหนึ่งดาว
โอ้
นักปรุงเครื่องดื่มหนึ่งดาว
ใช้ได้ใช้ได้ โอ้
นักล่าสมบัติหนึ่งดาว
อืม
ช่างตีเหล็กสองดาว
เออเอออันนี้โอเค
ชาวประมงสองดาว
โอ้ยากเลยอันนี้ยากเลย
ช่างทำเครื่องประดับสองดาว
โอ้
นักโบราณคดีสามกะโหลก
โอ้
เจอสิ
เฮ้ยนี่กล่องอยู่ข้างล่างกล่องอยู่ข้างล่าง
ลงไม่ได้นี่
ลงได้เอานี่ในทางลงนี่คืออะไรนี่คืออะไร
มันคืออะไร
ลงมา เป็นอะไรไม่สบายหรอ
กูนึกถึงอันนี้เลยอะ
<laughs> ฮะ
ไอเนี้ยที่มันบอกว่าวิกผมนี้เหมาะกับน้ามากๆเลยอะ
เป็นอะไรหรอ เป็นอะไร
คือทางขึ้น
ไม่สบายหรอ
ที่บอกไอ้เหี้ยมันไปทางไหนวะ
<laughs> มึงไปไหนเนี่ยมึงจะไปไหนเนี่ย
มันให้กูไปคุยกับอาเรียนเนี่ยที่อยู่บนยอดเขาสูงในเมืองเนี่ยกูถามจริงมันอะนี่มัน
ไปมันได้เวลาที่เราจะไปทำฟาร์มละ
ทำฟาร์มอะไรกูต้องไปคุยกับอาเรียน
แล้วไอ้อาเรียนมึงอยู่ไหนอะแบบเนี้ย
กูไม่เอา quest กูมันบอกเนี่ย
เออไอเวนนี่ก็หาตัวยากจริง
กูรู้แล้วทำไมสามกะโหลก
ทำไมอะ
อีอาเรียนอยู่ไหนเนี่ย
<laughs> โอ้ <laughs> คือความคืออันนี้แค่เริ่มต้นนะเนี่ยอันนี้แค่เริ่มต้นความยากนะเนี่ยเอาแล้วเหรอคือเล่นแล้วเหรอ
เออ อีอาเรียนมันอยู่ไหนเนี่ยอีเหี้ย นี่ถ้าเกิดกูเลือกชาวประมงป่านนี้ก็กูได้แดกปลาแซลมอนแล้วไอ้เหี้ย อ๋อไม่ใช่มึง get ปะโบราณคดีหมายความว่าอะไร มันหายาก
เออ พูดคุยกับ
ฟอสซิลอะไรเงี้ย
อาเรียนที่อยู่บนยอดเขาสูงที่สุดในเมือง
อืม ยอดเขาไหนเขาไหน ยาเรียนอยู่ไหน
เออนั่นน่ะสิมึงก็อยากลองไม่เหรอ มึงรู้หรือยังว่าความยากมันเป็นยังไง
เปลี่ยนเซิร์ฟได้ไหม
กูว่านะ ไอ้ตรงที่ไปเมื่อกี้น่ะถูกละ แต่อาจจะต้องมาตอนเช้าไหมเพราะว่าไปเมื่อกี้มันไม่มีคนอยู่ไงใช่ไหม
นี่ไงคือกูมาถึงแล้วอ่ะตอบ มันให้กูขายของอะไร <laughs> ขายสตรอเบอรี่เอ้าขายขายขายไม่ได้เฮียอะไรเอียเรียนอยู่ไหนไปเอาเอียเรียนมาดิ
เฮ้ยเกมเลยวะ
ไปเอาเอียเรียนมาดูดิ
เกมฟาร์ม
เกมฟาร์มเหรอ
อืม
โอ้ยทำงานก็ทำฟาร์ม
<laughs> ทำงาน
เอ็งยังเล่นเกมฟาร์มอยู่เหรอ อยากหนีอยากฟาร์มแล้วเนี่ย
กูหามาตั้งแต่4 โมงเย็นเมื่อวานอะจน 6 โมงเช้าแล้วเอียเรียนอยู่ไหน
เอางี้เอางี้เอางี้ คุยกับเอนโซเจ้าของร้านอาหาร ทาวเวอร์น่าในเมือง
อืมเอากูไปหาเยียนโซดิ กูยังหาเอียเรียนไม่เจอเลย
กูจะต้องไปหาเอนโซอีกแล้วเนี่ยกูอยากร้องไห้
2 วันละ
ไอเอนโซมึงเป็นใครอ่ะแล้วมึงอยู่ที่ไหนอ่ะ นี่กูต้องไปหาเอนโซอ่ะเนี่ย เจ้าของร้านอาหารทาวเวอร์นา โอ้โหมึงอยู่ไหนเนี่ยร้านอาหารอยู่ตรงไหนอ่ะโจโจ้ช่วยบอกหนูหน่อยไหนคือร้าน
จะมาเอาอะไรกับกูจะมาเอาอะไรกับกูเอียเรียนเวียงหามันไม่เจอเลยเนี่ย
อ๋อของกูอ่ะเออ มันไม่ไอ้นี่ว่ะคืออย่างของกูเนาะ มันในแพทใน map น่ะมันไม่ได้บอกว่าใครอยู่ตรงไหนมันต้องไปเดินหาเอง ถูกไหมเพราะของกูมันก็ไม่ขึ้น นอนหลับ นอนหลับในเมืองเลยเหรอ เออเนี่ยชาวเมืองออกมาแล้วชาวเมืองออกมาเดินแล้วมึงมาหาเดินคุยเลยเนี่ย คนไหนก็คนนั้นแหละ มันต้อง8 โมงเว้ยชาวเมืองเขาถึงจะออกมาเดินกันอะ
เดี๋ยวถ้ากูเจอมันนะ กูถือขวานอยู่ด้วยเอียเรียนมึงออกมาเลยอีไหน
โซเฟียอยู่นี่โซเฟียอยู่นี่
ซาร่าเฮียอะไรปัญญาอ่อนอย่ามาคุยกับกูไปไหนก็ไป
<laughs> อันนี้โซเฟียอันนี้โซเฟีย
เบียงก้า
อย่าบอกนะว่าอันนี้
อย่าบอกนะว่ากูต้องคุยกับทุกคนที่อยู่ในเมืองนี้เพื่อหาเอียเรียนคนเดียวเนี่ย
<laughs>
กูเจอมาแล้วเอียเรียนอ่ะไอ้เหี้ยมึงมานี่มึงมานี่
อยู่ไหน <laughs> อยู่ไหนอยู่ไหน
มึงอยู่ตรงที่กูขายสตรอเบอรี่นั่นแหละ
เออ อาเรียน
เอ้ยแต่มันต้องมาตอนกลางวันจริงว่ะ
ก็บอกแล้วตอนกลางคืนเขานอนกัน มาหากระสืออะไรอะกลางคืนอะมึงเป็นใครเนี่ย
แหมเข้ามาในเมืองมันอันนี้ไม่ได้ให้เฉยนะเอียเรียนนะไม่งั้นกูจอบใส่หน้ามึงแน่อีเวน
อันนี้นักเสือกเป็นนักท่องเที่ยวอีกโอ้โห
แน่ อ่ะมึงดูมึงดูมึงดู
ฮะ
แหมยืนชมวิวเชียวกูหามึงทั้งคืนข้าชื่ออาเรียนที่รักไม่ต้องห่วง ห่วงเหอะห่วงหน่อยถึงได้ตายหาค้ามือกูเนี่ย
นักท่องเที่ยวอีกแล้ว
ถ้าไม่กัดเว้นซะแต่ว่าเจ้าสมควรจะโดนนะมึงโดนก่อนเลยค่ะ
โอ้ยโชดก่อน
ให้กูวิ่งหาทั้งคืน เปลี่ยนจากอาเรียนเป็นอาหลงเหอะ
หวานหน่อยช่วยหน่อยหาเอนโซไม่เจอ
เร็วๆอ่ะอาเรียน กูต้องไป ช่วยพี่กูหาคนต่ออีกเนี่ย เฮ้ยเจ๊กูเจอผี
ไหน
เจ๊กูเจอผี ดูหน้าดูหน้า
สตอเนี่ยสตอปะเนี่ยสตอปะเนี่ย
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
อะไรเฮ้ยผีจริงด้วยมาแล้ว นี่ไงฮ่าฮ่า
กูมาช่วยแล้วเอา
ปราบผี มึงให้กูหาอะไรนะ ต้นไม้
เรซินฟาร์มอ่ะ
เล
ไม่ใช่ไอ้ที่มันเป็นเหมือนหยดน้ำอ่ะ แต่ว่าเป็นสีเหลืองๆอ่ะ
เรซินฟาร์มอ๋อเจอแล้วเจอแล้วอ๋อมันคือ seed แหละใช่ไหม
น่าจะเป็น oil มากกว่าปะถ้ามันเอาไป craft torch ได้อะเพราะว่ามันใช้
นี่กูรู้ละว่าโยนไง
เอา จะเก็บแต่กูรู้แล้วไอ้เหี้ยกูยังโยนทอร์ชให้มึงอยู่เลย
เอาอีกอันเอาอีกอัน
โยนให้เหมือนรังเกียจอะไปนอนนอนนอน
นี่แหละแสดงว่าแถวนี้ดินดี
กี่ต้นวะองุ่นมึงอะ
30
ฉันยัง
อ๋อโยนแล้วมันจะเป็นเสาขึ้นเลย
ไม่กูอยากรู้ไงว่าไอ้นี้มันคืออะไรแต่กู
เฮ้ย reset ถ้ำไอ้เหี้ยเอ้ย
เออ ฮะมึงกดเหรอ
เออไอ้เหี้ยกูไม่รู้โอ้โอ้ ออกยังไงออกยังไงช่วยด้วยช่วยด้วย ออกยังไงอะ
ไม่รู้
กูขยับไม่ได้กูเป็นไรเนี่ย
ขยับได้ยัง
ได้แล้ว
ฮะเมื่อกี้นี้มันขึ้นว่าอะไร
ไม่นะกูกด reset ถ้ำเหรอเนี่ยอ๋อกูจะบ้าตายกูนึกว่ามัน
อย่าบอกนะว่ามันต้องอันนี้ใหม่อ่ะ
ปักทอสใหม่วะเนี่ยจะร้องไห้ มึงช่วยลงไปดูในถ้ำหน่อยสิว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
อุ้ยอุ้ยจะมาแล้วจะมาแล้วจะมาแล้ว
คืออะไร
ฟักไข่ดูมาก 10 9 8 7
มึงมีกรงมันแล้วเหรอ
6 5 4ไม่รู้
มันต้องมีกรงเลี้ยงมันอีกไม่ใช่เหรอ
มันให้กูฟักแล้วเนี่ยเฟซกูอ่ะ มันจะวิ่งตามเราเลยเว้ย
โอ้ตัว นี่คือ luma เนี่ย
กูได้ปลาใส่รองเท้า มันวิ่งตามกูจริงด้วยเจ๊มดูดิปลาใส่รองเท้า
อ๋อ ตัวลูม่ามันเป็นสัตว์ประหลาดที่แบบว่าสุ่มเหรอ
ใช่แบบ
สุ่มออกมา
มันจะเป็นแบบพวกยูนิคอร์นเป็นอะไรพวกเนี้ย
สัตว์ประหลาด
คอยทำชื่อ ชื่ออื่นได้ไหมเนี่ย
อย่างไร
โอ้ย
ไม่เอานา มาแล้วเหรอ จ้ะ อุ๊ย ทำไมมันเกาะจังอุ๊ยเกาะหอยอะไรล่ะ มันงงอ๋อมันไม่ได้ตายเลยทันทีเว้ยไอ้เหี้ยแม่งมีสตันด้วย
ร้อยจังหวะ stun แทนที่เราจะได้เปรียบ สัตว์จังหวะมัน stun เหมือนติด protect ด้วยอ่ะไอ้เหี้ยกูก็ทำเหี้ยอะไรแม่งไม่ได้ดิ
ติดตัว
แทนที่กูจะได้เปรียบไอ้เหี้ย
อืม
ติดกันขนาดนี้เข้าข้างในยังไงอะ
เข้าได้ไหม อ๋อนี่ใยแมงมุมใยแมงมุม เฮ้ยไอ้เหี้ยมันเข้าข้างในไม่ได้
วาย
จริงว่ะเข้าข้างในไม่
ถี่กว่าใหม่กูอีกเฮียเข้าไงอะ